สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้บ้านสวนลุงติ่งนำบอนสีสวยๆ เป็นบอนสีใบยาวป้ายแดงอีกต้นหนึ่งนะฮะที่น่าสะสมมากๆ ความสวยงามเขามีมากนะครับ ต้นนี้ชื่อว่ามัฆวานรังสรรค์นะครับ มัฆวานรังสรรค์เนี่ยเขาจะเป็นบอนสีใบยาวนะครับผม แล้วก็จะเป็นเขียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็จะมีจุดสีขาว กระจายอยู่นะฮะ ซึ่งเป็นบอนสีเก่าที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะผมถ้าคนที่ชอบบอนป้ายแดงเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะฮะที่จะเก็บมัฆวานรังสรรค์ไว้สักนิดนึง นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาเป็นเบบีก่อนนะครับ ว่าเขา ต้นประมาณไหนนะครับผม อันนี้ต้นเบบีของเขานะครับผม เห็นไหมฮะก็จะเป็นใบเขียว แล้วเริ่มมีป้ายนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก้านก็จะเป็น สีประมาณก้านบัวนะฮะชมพูปนน้ำตาลนะครับผม เห็นไหมฮะชมพูปนน้ำตาลนะครับ แล้วพอเขาเริ่มโตมานะครับ ปุ๊บ นะฮะ ก็จะเริ่มมีป้าย เพิ่มขึ้นนะครับผม นี่คือเบบีนะครับเบบีจะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม โตขึ้นมาอีกนิดนึง เนี่ยฮะเริ่มกัดสีมากขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีกระดูกสีชมพูปนแดงนะครับ แล้วก็มีจุดสีขาวกระจายนะฮะทั้งอยู่ในพื้นสีแดงแล้วก็พื้นสีเขียวของเขานะครับ เป็นบอนใบยาวนะครับผม ส่วนก้านเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะก้านก็จะเริ่มเข้มขึ้นแล้ว จะกลายเป็นประมาณสีน้ำตาลออกไปทางโทนใกล้ๆจะเป็นสีดำนะครับผม นะฮะก็เป็นจุดสังเกตของมัฆวานรังสรรค์นะครับผม เดี๋ยวมาดูใบนี้อีกใบหนึ่งนะครับผม ที่เล็กกว่าเบบีกว่านะครับ ปุ๊บ โอเคครับเห็นไหมฮะ กระดูกเริ่มเป็นสีแดงชมพูนะครับแล้วก็มีป้ายนะครับ ใบยาวสีเขียวนะครับผม น่าสะสมมากๆครับมัฆวานรังสรรค์เป็นบอนสีตัวหนึ่งเลยที่ผมว่า ความสวยงามเนี่ยมีมากทีเดียวนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบสะสมบอนเก่าโบราณของไทยเนี่ย มัฆวานรังสรรค์เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่น่าหามาเก็บไว้นะครับผมเอาไว้ให้ลูกๆหลานๆได้ไว้ดูนะฮะว่าบอนสีไทยสวยงามขนาดไหนนะครับ ในคนที่ชอบบอนเขียวป้ายแดงเนี่ย ไม่ควรพลาดเลยครับกับมัฆวานรังสรรค์นะครับ เห็นไหมฮะก้านเป็นสีเข้มนะครับ กระดูกใบสีชมพูแดงนะครับใบยาวสีเขียวมีป้ายสีแดงนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะออกฮาฟเยอะเหมือนกันนะฮะ สวยงามทีเดียวนะฮะ สำหรับวันนี้คร่าวๆแค่นี้นะฮะสำหรับมัฆวานรังสรรค์เพื่อนๆลองหาสะสมดูนะครับแล้วเดี๋ยวพอเขาโตกว่านี้ผมจะมาอัปเดตดูอีกทีนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ติดตามกันต่อไปในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่รับชมบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับ